ผ่อนดาวน์พร้อมอยู่มือหนึ่งคอนโดมือสองจะผ่อนคอนโดทั้งทีเลือกแบบไหนดีนะ สวัสดีทุกคน NewbTalk ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปผ่อนคอนโดกัน การผ่อนคอนโดเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบใหญ่ ๆ เลยก็คือว่าเป็นการผ่อนดาวน์การผ่อนคอนโดมือหนึ่งและก็การผ่อนคอนโดมือสองซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน และก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันด้วย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการผ่อนคอนโดแต่ละแบบเนี่ยจะเหมาะกับใครบ้าง และก็การผ่อนคอนโดแบบไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุดอ่ะไปดูกันเลย ก่อนอื่นทุกคนก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของรายละเอียดการผ่อนแต่รูปแบบเนี่ยบอกก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาฟันธงนะว่าการผ่อนรูปแบบไหนเนี่ยเป็นการผ่อนที่ดีที่สุด ทุกคนจะต้องเลือกว่าการผ่อนรูปแบบไหนที่เหมาะกับตนเองอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยว่าการผ่อนแต่ละรูปแบบเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เริ่มจากการผ่อนดาวก่อน ทุกคนการผ่อนดาวเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของอายุคอนโดเลย หมายความว่า Developer เปิดขายคอนโดในช่วงแรกที่ยังไม่ได้ขึ้นตึกยังไม่ได้สร้างตึกเนี่ยเขาจะเปิดให้เราจองห้อง โดยการผ่อนชำระค่าจองคอนโดหรือว่าเงินดาวเนี่ยเป็นงวดก่อนที่จะมีการโอนในช่วงที่ตึกเสร็จนั่นเอง ทีนี้ข้อดีของการผ่อนดาวคอนโดเนี่ยก็คือว่าในการขายคอนโดทุกคนรอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบที่ราคาคอนโดเนี่ยถูกที่สุดก็คือรอบ presale รอบแบบรอบเปิดตัวรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอาเงินก้อนไปจมอยู่กับการจองคอนโดนั้น เราก็สามารถผ่อนเงินดาวได้สมมติว่าเขากำหนดมาให้ดาว 200,000 เราก็ผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าตึกจะเสร็จนั่นแหละแล้วก็เราโอนปุ๊บเราก็ห้องก็ถึงจะกลายเป็นของเราเงินดาวก็จ่ายเรียบร้อยแล้วแบบนี้ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือว่าการผ่อนเงินดาวคอนโดเนี่ยมันมีความเสี่ยง เสี่ยงจากอะไรเสี่ยงจากกรณีที่อาจจะเคยเห็นข่าวว่าคอนโดมีกำหนดการสร้างเสร็จในวันนี้ปีนี้ปีนี้แต่พอถึงเวลาจริงๆปุ๊บ Developer เนี่ยเกิดปัญหา หรือว่ามีเหตุที่ทำให้ไม่สามารถสร้างตึกเสร็จในเวลาที่กำหนดได้ อันนี้ก็คือความเสี่ยงแหละ อันนี้ถ้าเกิดว่าจะผ่อนดาวคอนโดจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องดู Developer ด้วย ดูความน่าเชื่อถือของเขาว่าอ่ะน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วก็มีแนวโน้มที่ตึกเนี่ยจะขึ้นได้ตามกำหนดไหมอ่ะอันนี้ก็ต้องไปค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูแนวโน้มด้วย ต่อไปทุกคนคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่ง การผ่อนคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้ก็มีหลายๆคนที่นิยมทำวิธีนี้นะ แต่ว่าข้อจำกัดของการผ่อนคอนโดพร้อมอยู่เนี่ยก็คือว่าเราจะต้องมีรายได้ที่มั่นคง มีเงินเก็บ หรือว่ามีเงินไหลเข้าบัญชีเป็นประจำเพื่อให้การกู้ธนาคารเนี่ยผ่าน 100% ทีนี้ข้อดีของการผ่อนคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราได้เห็นตัวโครงการที่สร้างเสร็จแล้วจริงๆ ฉะนั้นเราไม่มีความเสี่ยงเรื่องว่าโครงการจะถูกพับ หรือว่าผ่อนดาวไปแล้วคอนโดไม่สร้าง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นบรรยากาศของตัวคอนโดด้วยว่าห้องที่เราจะซื้อในชั้นนี้ทิศนี้เนี่ยเป็นยังไง บริเวณรอบๆโครงการเป็นยังไง แล้วก็ตัวอาคารหรือว่าตัวโครงสร้างตัวพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนที่เราคาดหวังเอาไว้ไหม อันนี้คือข้อดีนะ เพราะเราจะเห็นทุกอย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออยู่แล้ว ทีนี้มันก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าการงานไม่มั่นคง หรือว่า statement เนี่ยคือมีเงินเข้ามาแหละ แต่ว่ากู้ธนาคารผ่านยากมากเป็นอาชีพพิเศษต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากและเพราะว่าการผ่อนคอนโดที่เป็นพร้อมอยู่มือหนึ่งเนี่ยเราต้องอาศัยการกู้จากธนาคารเป็นส่วนใหญ่เลยเป็นหลักเลยแหละ ทีเนี้ยมันก็จะลำบากกับคนที่รายได้ยังไม่เพียงพอ หรือว่าเป็นงานที่ไม่มี statement ชัดเจนนั่นเองทุกคน แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยธนาคารก็พยายามหาช่องทางเนอะเพราะว่าอาชีพมันก็มีแบบฟรีแลนซ์มียูทูบเบอร์อะไรเงี้ยที่มันเป็นอาชีพพิเศษต่างๆ ก็อันนี้ใครที่ทำอาชีพพิเศษแล้วอยากจะลองกู้คอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งเนี่ยก็ไปศึกษาได้ แต่ว่าอันนี้ขอบอกย้ำเลยนะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยทุกคน รอบที่เป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยราคาจะสูงกว่ารอบที่เราผ่อนดาวน์เนาะ เพราะผ่อนดาวน์คือรอบ presale ใช่ไหม แต่ว่ารอบที่คอนโดสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นหลักถัดจากนั้นมาประมาณสัก 2-3 ปี ฉะนั้นเนี่ยที่ดินก็จะขึ้นราคาของคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย สุดท้ายทุกคนการผ่อนคอนโดมือสองการผ่อนคอนโดมือ2เนี่ยจะแตกต่างกับ 2 แบบแรกตรงที่ว่า 2 แบบแรกเนี่ยเราเป็นการซื้อคอนโดจาก Developer ใช่ไหม แต่ว่าการผ่อนคอนโดมือ2เนี่ยจะเป็นการซื้อคอนโดจากเจ้าของเก่า ซึ่งตัวคอนโดเนี่ยอาจจะมีอายุสัก 5-10 ปี หรือบางที่ 20 ปีเลยก็มีเหมือนกัน แต่ในความ 10-20 ปีนั้นน่ะก็ยังมีคอนโดที่สภาพค่อนข้างดี และก็เป็นห้องที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับทำเลที่ค่อนข้าง prime มากเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่หลาย ๆ คนก็ชื่นชอบเหมือนกันนะการซื้อคอนโดมือ2เนี่ยโดยข้อดีของคอนโดมือ2ในทุกคนก็จะคล้ายๆกับคอนโดรอบที่พร้อมอยู่ ก็คือว่าเราจะได้เห็นสภาพของตึก สภาพของห้อง สภาพของพื้นที่ส่วนกลาง และก็บริเวณรอบๆโครงการเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ดีไปกว่านั้นอีกก็คือว่าถ้าเกิดเราเทียบราคากันด้วยทำเลต่อทำเลแล้วเนี่ยคอนโดมือ2เนี่ยจะมีราคาถูกกว่ารอบคอนโดที่ตึกสร้างเสร็จพร้อมอยู่กับรอบคอนโดที่เป็นรอบดาวน์ด้วยนะ ถูกกว่าประมาณสัก 10-30%เลย อันนี้คือถ้าเกิดเทียบราคาต่อทำเลนะทุกคน ไม่ใช่เทียบราคาใหม่ต่อเก่านะ แต่เป็นเทียบราคาต่อทำเล จะถูกกว่าประมาณ 10-30%เลย ส่วนข้อเสียหรือข้อที่ควรระวังในการผ่อนคอนโดมือ2ในทุกคนไอ้เรื่องผ่อนเนี่ยเรากู้กับธนาคารถูกต้องไหม ส่วนมากแล้วถ้าเป็นห้องที่เป็นมือ2เนี่ยให้เราระวังเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย เพราะว่าถ้าเกิดห้องเนี่ยอายุไม่ถึง 5 ปีเนี่ยมันจะมีค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าธนาคารเนี่ยมักจะไม่ปล่อยกู้คอนโดมือ2เต็ม 100%ทุกคน ส่วนมากแล้วเนี่ยจะไปอั้นกันอยู่ที่ประมาณ 90%นั่นแปลว่าเราจะต้องมีเงินก้อนเพื่อไปปิดจำนวนยอดหนี้ทั้งหมดในการซื้อคอนโดมือ2ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าห้องที่เป็นคอนโดมือ2เนี่ยด้วยความที่อายุเขาผ่านมา 5 ปี 10 ปี 20 ปีใช่ไหมทุกคน มันก็จะต้องมีวัสดุที่เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราไปซื้อคอนโดมือ2เนี่ยให้เราเช็คด้วยว่างานระบบต่างๆ เรื่องของวัสดุโครงสร้างหรือใดๆก็ตามเนี่ยมีการเสื่อมสภาพมากน้อยแค่ไหน และหลังจากเราซื้อไปเนี่ยเราต้องทำการ renovate หรือว่าซ่อมมากหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่ราคาห้องได้ถูกลงมา 10-20%เนี่ยเราไปเสียค่าตกแต่งค่า renovate เนี่ยบางทีมันมากกว่านั้นอีกอ่ะอันนี้ก็ระวังด้วยในการซื้อคอนโดมือ2เนาะ ต่อไปทุกคนเดี๋ยวก่อนจะจบรายการเดี๋ยวขอสรุปให้ฟังว่าการผ่อนแต่ละรูปแบบเนี่ยมันเหมาะกับใครเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นการสรุปให้ฟังเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ฟันธงนะว่าแบบไหนดีกว่ากันการผ่อนดาวคอนโดเนี่ยเหมาะกับใครการผ่อนดาวคอนโดเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเหมาะกับคนที่เป็น first jobber เด็กจบใหม่ต่างๆทำงานมาประมาณสักครึ่งปี1ปี2ปีเงินเดือนประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะผ่อนดาวได้เรื่อยๆเพราะว่าการผ่อนดาวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนเนอะก็ผ่อนไปผ่อนไปเรื่อยๆรอระหว่างตึกเสร็จได้ก็อีก3ปีแล้วก็มีคอนโดอยู่เหมือนกันส่วนแบบที่2การผ่อนชำระคอนโดแบบพร้อมอยู่มือหนึ่งเนี่ยมันเหมาะกับคนที่มีงานการที่มั่นคงแล้วรายได้ประมาณหนึ่งแล้วก็มีเงินเก็บตรงนี้เนี่ยใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงเนี่ยทุกคนให้อดเปรี้ยวไปกินหวานรอวันที่ตัวเองพร้อมและซื้อคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการจะลงทุนคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยการซื้อในรอบที่เป็นคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งเนี่ยก็เป็นรอบที่ทาง CondoNewb แนะนำเหมือนกันให้ซื้อในรอบนี้เลยจะดีที่สุดสุดท้ายทุกคนการผ่อนคอนโดมือสองเหมาะกับคนที่ซื้อเพื่ออยู่เองเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ห้องในทำเลที่ค่อนข้างโอเคหรือว่าทำเลที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของเราในราคาที่ถูกลง 10-30% แต่อย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีการ weight เรื่องของความเสี่ยงในการที่จะต้องไปซ่อมห้องหรือ renovate ห้องด้วยเนาะอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะเลยก็คือคนที่ชอบที่จะ customize ห้องเองเพราะว่าตึกแปลนเก่าบางโครงการที่เป็นคอนโดมือสองเนี่ยห้องเขาเนี่ยจะขนาดค่อนข้างใหญ่และก็สามารถที่จะเจาะผนังทุบอะไรได้คือคนที่ art art หน่อยเนี่ยอยากจะ customize ห้องเองเนี่ยการซื้อคอนโดมือสองบางโครงการก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ค่อนข้างเฉพาะตัวหน่อยแต่ส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างเป็นจุดเด่นของคอนโดมือสองเหมือนกัน สุดท้ายทุกคนก่อนที่จะจบรายการในวันนี้เนี่ยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการผ่อนคอนโดแต่ละรูปแบบเนี่ยไม่ได้มีรูปแบบไหนที่ดีไปกว่ากันเลยจะมีก็แต่การผ่อนรูปแบบไหนที่เหมาะกับตัวเราเองนั่นแหละอันนี้ก็ไปลองหาข้อมูลแล้วก็ลองเวทดูเนอะว่าเราเนี่ยเหมาะกับการผ่อนแบบไหนมากกว่ากันแล้วก็ในเว็บของเราเนี่ย www.condonewb.com เนี่ยมีบทความเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคอนโดผ่อนคอนโดรอบนั้นรอบนี้การซื้อรอบนั้นอยู่เยอะมากก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านกันได้ในเว็บไซต์เลยแล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้กับ CondoNewb ด้วยส่วนในวันนี้เนี่ย NewbTalk ผ่อนดาวคอนโดผ่อนคอนโดพร้อมอยู่มือหนึ่งและผ่อนคอนโดมือสองต่างกันอย่างไรเนี่ยต้องขอลาไปก่อนและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน NewbTalk EP หน้าจะมา talk กันเรื่องอะไรนั้นรอติดตามด้วยนะจ๊ะ